ทางอุลตร้าแมนย่า
วันนี้ก็อตซิลล่าบุกโลกอีกแล้วคราวนี้ต้องเป็นหน้าที่ของเราทหารหน่วยพิเศษปราบปรามก็อตซิลล่านั่นไง ตั้ง อาร์ พี จี ก่อนยิง อีกแล้วเหรอเนี่ยปืนเลเซอร์ไม่สามารถจัดการมันได้เนี่ย เฮ้ยมันยิงระเบิดมาแล้ว ปืนนี้จัดการไม่ได้แต่ อาร์ พี จี จัดการได้แน่นอนเฮ้ยมันยิงมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ก็อตซิลล่าตัวนี้มันร้ายมากงั้นโดน อาร์ พี จี นะ ฮะยิงไปสามนัดจัดการเลยไม่ได้เลยเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเราต้องติดต่อไปที่กองทัพ กองทัพครับช่วยส่งยานรบมายิงระเบิดนิวเคลียร์ใส่มันหน่อย ยานรบมาแล้ว เย้ เฮ้ย แต่ยิ่งยิงนิวเคลียร์ลืมไปว่าถ้ายิงนิวเคลียร์ใส่มันเนี่ยพลังมันจะยิ่งเพิ่มเฮ้ยมันยิงพลังมาแล้ว
สไลด์สไลด์นะทางนี้แล้ว
เฮ้ยไอ้หนูก็อตซิลล่าบุกหลบก่อนหลบก่อน
อะไรอ่ะก็อตซิลล่าของปลอมหรือเปล่า
นี่รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ก็อตซิลล่าบุกอยู่ยังจะมีกระจิตกระใจเล่นสนามเด็กเล่นอีกเหรอเนี่ย
โอ๊ยนะไปอยู่ที่ไหนมาเดี๋ยวนี้เขาไม่กลัวก็อตซิลล่ากันแล้ว
เฮ้ยแล้วทำไมถึงไม่กลัวก็อตซิลล่า
อ้าวก็มีอุลตร้าแมนอยู่แล้วจะกลัวก็อตซิลล่าทำไม
เฮ้ยไอ้หนูนี่มันชีวิตจริงนะเราจะไปหาอุลตร้าแมนได้จากที่ไหนเนี่ย
โอ้ยอย่างง่ายเอาโทรศัพท์มา
อะโทรศัพท์เหรอ
นี่เดี๋ยวผมสั่งซื้อจากเว็บคิดแอนขายมาให้สวัสดีครับพัสดุมาส่งแล้วครับนั่นไงมาส่งแล้วงั้นผมไปเลยนะ
โอ้ส่งไวจริงๆด้วยโอ้ขอบใจมากครับโอ้อุลตร้าแมนทั้งสามตัวนี่ไงได้ figure อุลตร้าแมนมาแล้วนี่คืออุลตร้าแมนไทกะนี่คืออุลตร้าแมนไททัสและนี่คืออุลตร้าแมนฟูมะเอาล่ะเราจะใช้อุลตร้าแมนทั้งสามตัวเนี้ยจัดการกับเจ้าก็อตซิลล่าตัวนั้นดีกว่าเอาล่ะอุลตร้าแมนทั้งสามตัวช่วยโลกด้วยนะไป นั่นไงสู้เลยสู้เขาอุลตร้าแมนไทก้าสู้เขาอุลตร้าแมนฟูมาสู้เขาอุลตร้าแมนไททัส เย้ชนะแล้ววู้ฮู้สุดยอดเลยอุลตร้าแมน ฮะนั่นมาแล้วกลับเป็น figure เลยเนี่ย โอ้ อะ อะนี่ไงโอ้ ทั้งสามตัวยังอยู่ครบเลยสามารถจัดการก็อตซิลล่าได้แถมเอาไปเป็น figure ตั้งโชว์ที่บ้านก็ได้ด้วยยอดมากๆเลยเนี่ย อุลตร้าแมนทั้งสามตัวนี้เป็นตัว soft สูงประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วผลิตจากวัสดุ soft ไวนิลอ่อนไม่เป็นอันตรายขยับแขนและเอวได้สินค้ามือหนึ่งของแท้จากบันได
น้องเดี๋ยววันนี้พี่พาไปเดินเล่นนะคะ โอเค ไปกัน นี่มาถึงสวนแล้วน้องชอบไหมคะโอ้น้องชอบมากเลยเอ๊ะ เสียงอะไรเนี่ย แปลกๆแฮะงั้น เราไปดูกันไหมน้องโอ้ไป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  เฮ้ย นั่นมันสเลดเจ็ดตัวแถมมีเจ็ดสีอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาไงดี หลบตรงนี้ก่อนดีกว่า น้องอย่าส่งเสียงดังนะ ทำไงดีอะไม่มีวิธีแก้เลย งั้นเรียกอุลตร้าแมนดีกว่าช่วยด้วยครับอุลตร้าแมนน้องผมจะถูกไซเรนเฮดจับไปครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับอุลตร้าแมนคุณอยู่ไหม อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนคุณอยู่ไหม
เฮ้ย ใครเรียกอุลตร้าแมนเนี่ย
อุลตร้าแมน
<laughs> เราต้องไปช่วยหน่อยแล้วไซเรนเฮดอีกแล้วเหรอเนี่ยไป อุลตร้าแมนมาแล้วอ้าว
เฮ้ยคุณเป็นใครครับ
ก็เมื่อกี้เนี่ยนายเรียกอุลตร้าแมนใช่ไหมนี่ไงอุลตร้าแมนเสียงจริงตัวจริงมาแล้วและนี่ก็คือกล่องใส่อุลตร้าแมนที่มีพลังจะมาจัดการกับพวกเจ้าไซเรนเฮดเจ็ดตัวนั้น
แล้วทำไมคุณถึงไม่แปลงร่างมาล่ะ
ก็เพราะว่าฉันส่ง figure อุลตร้าแมนให้มาพิทักษ์โลกตั้งนานแล้วไง
โอ
นี่มาดูกันอ่ะมันมีเจ็ดตัวใช่ไหมวันนี้ฉันพามาเจ็ดตัวพอดีเลย
้ โอ้โห
อ๋อ นี่น้องของนายเลยเนี่ยน่ารักน่าชังจังเลยโอเคเอาล่ะเริ่มที่ตัวแรกอุลตร้าแมนหมายเลขศูนย์แปดอุลตร้าแมนทีก้าอ่ะดูนะ
ใช่ครับ
อุลตร้าแมนทีก้ายิงพลังจ้า เย
เย้้
เห็นไหมว่า figure อุลตร้าแมนตัวเนี้ยจัดการได้ เอาล่ะอีกตัวหนึ่งใช้ตัวนี้เลยอุลตร้าแมนคอสมอสเอาล่ะยิงพลังหนึ่งสองสามจ้า เย
เย้้
เอาล่ะสองตัวเนี้ยจัดการได้แล้วอ่ะต่อไปอีกตัวหนึ่งหนูไม่ต้องกลัวนะนี่ต่อไปเราใช้อุลตร้าแมนรูปอ่ะยิงพลังเลยอุลตร้าแมนรูปจ้า เย้โอ้โหจัดการไซเรนเฮดได้ตัวนึงแล้ว ต่อไปอุลตร้าแมนไทกะโฟตอนเอิร์ธเอาล่ะจัดการไซเรนเฮดหนึ่งตัวยิงพลังยา เย
เย้
โอ้โหสุดยอดมากเลย
้ คุณอุลตร้าแมนครับผมขอยิงพลังด้วยได้ไหม
ได้เลยต่อไปฉันให้นายยิงพลังของอุลตร้าแมนไทกะไตรสโตเรียมเอา
โอ้
มาเอาเลย
ยิงพลังอุลตร้าแมนเย้ เย้
เย้
โหสนุกจังเลยครับยิงพลังอุลตร้าแมน
อ่ะงั้นเอาไปอุลตร้าแมนจีดกาแล็กซี่ไรซิ่งเอา
โอ้ยิงพลังอุลตร้าแมนเย้
เย้เอาละไซเรนเฮดมันเหลือตัวสุดท้ายพอดีต่อไปนี่คืออุลตร้าแมนเซตเดลต้าไลท์ครอลจะจะให้น้องของหนูเนี่ยยิงบ้างอ่ะมาเจ้าตัวเล็ก นี่
จะให้หนูยิงจริงๆเหรอครับ
ใช่เอาละใช้พลังอุลตร้าแมนยิงจ้า เย
เย้เย้เย้
้ เอาละตอนเนี้ยเจ้าไซเรนเฮดเนี่ยมันหายไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นภารกิจของฉันถือว่าเสร็จสิ้นแล้วอืมอุลตร้าแมน
คุณครับอุลตร้าแมนเซตนี้ให้ผมได้ไหมครับขอร้องเถอะ
อ๋อ
นะ
จริงๆเนี่ย figure อุลตร้าแมนเนี่ยมีขายบนโลกด้วยนั่นก็คือในเว็บ คิดแอนด์ขาย ดอท คอม แล้ว figure อุลตร้าแมนพวกเนี้ยมีเป็นร้อยแบบเลยนะมีทั้ง figure อุลตร้าแมนและ
โอ้
figure สัตว์ประหลาด